สวัสสวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาเปิดแพ็ค เอ็มบัปเป้นะครับ แต่เป็น ไอ ดี ของลูกค้านะครับ เพราะว่าลูกค้าเขาใช้ iOS นะครับ แต่ผมทองมันอยู่ที่ Android นะครับผม วันนี้ตอนแรกทองมันก็ไม่พอหรอกลูกค้าเขาเติมเพิ่มขึ้นมานะครับ แปดสิบ บาทนะครับผมเพื่อจะเปิด เก้าร้อย ทองนะ จะเปิด เก้าร้อย ทองแล้วก็จะเปิด หนึ่งร้อย ทองก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่แพ็คเลยครับผม คลิปนี้จะได้ไม่ต้องยื้อเวลานานนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนดูครับ ทีนี้เริ่มต้นการ์ดไฮไลท์มันก็จะอยู่ อยู่แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น O นี่นะครับ ระดับความแรงเหรอ เดี๋ยวนี้มันสุ่มใช่ไหมเนี่ย หรือมันเรียงตาม มันก็มันก็เหมือนเรียงตามนะ เดี๋ยวผมลองมาที่อันนี้ก่อนแล้วกัน นี่เลยครับ เป็นอันแรกก่อนเลย กดไปเลยนะ กดที่การ์ดหนึ่งทีแล้วกัน กดไปดูนักเตะเล่นๆนะครับ ตัวแรกจะออกเลยไหมเนี่ย แตกเลยว่าเอเปเป้อะไรเงี้ย พุจะมาเลยไหมอ้าว กดผิดนะเนี่ย <laughs> เสียสูตรไปเลยแม่ ไม่น่าสูตรนะครับ ไม่ใช่สูตรนะครับ ผมก็กดอะไรมั่วๆไป เผื่อมันจะฟุกออกไง ใช่ไหมนะครับผม สองแล้วครับ สาม สามที กดเลยครับ ทีแรกครับ ร้อยทองแรก โอ้โห <laughs> เกือบ เกือบจะหลับ แต่ก็หลับจริงๆแหละ เพราะไม่เป็นพุเลยนะ เฮ้ย เป็น โอ้โห ตัวแรกเป็นไฮไลท์ครับ ไฮไลท์มาเลย มีเลเซอร์นะ เป็นไฮไลท์อ่ะคนดู ตัวแรกก็เป็นไฮไลท์นะครับ เอ้ย มีเลเซอร์มา แต่ไม่มีพลุมา อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ <laughs> โอ้โห เกือบแล้ว เกือบออกระบน โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยครับ ที่ไฮไลท์มาแล้วนะครับผม อันนี้เราจะไปที่สเต็ปเดิมเลย กดที่นี่หนึ่งทีครับ สองที สามทีครับ กดดูไปเรื่อยๆเปื่อยครับ นักเตะห้าดาวบางตัวนี่ก็ โอ วี อาร์ นี่บางทีต่ำกว่านักเตะสี่ดาวนะ ใช่ไหม มาครับ เราจะกดเก้าร้อยทองนะ พุต้องมาแล้วล่ะ ต้องมาสักตัวแล้วล่ะครับ กดเลยครับ โอ้โห คนดู เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันเงียบกริบเลย โอ้โห ไม่มีเลเซอร์ แล้วอะไรน่ะ โอ้โห มันจบแล้วครับ ออกห้าดาวครับ แต่ไม่มีไฮไลท์สักตัวเลย อะไรครับเนี่ย โอ้โห เกลือเป็นแถบ แล้วเขากดยังไงมีพุวะเนี่ย โอ้โห คนดู นี่มันออกอะไรของมันเนี่ย ก็ขอแสดงความเสียใจกับลูกค้าด้วยนะครับว่า ทั้งหมดพันทองได้มาแค่ไฮไลท์ตัวเดียวครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาร่วมสนุกนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะไปดูตัวผมบ้างนะว่า เก้าร้อยทองจะมีพุหรือเปล่าครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับ